เป็นน้ำไหลลงหันกับบ่เต็ม
นี่คือเจ้าของบ้านนะครับผู้ที่
เอ้า เจ้าของบ้านแฮง
โอ้ยอย่าไปทายเอาหลายเลย
อันนี้คือมาเฮ็ดให้ฟรี มาซอยเห็นความเดือดร้อนนะก็เลยมาเฮ็ดให้มาซอยเหลือ
เอามันดีแหละครับ
ขอบคุณหลายๆ
เฮ็ดให้พี่น้อง
พี่น้องเพื่อเป็นตัวอย่าง
แม่ บ่ครับผมแม่บ่ท่านเขาต่อ
แล้วก็
ครับ
คลิปนี้ก็จะทำเพื่อ
เอาอีหลีเด้อ
ประชาชนนะครับเป็นคลิปปฏิบัติการฟรีนะครับช่วยเหลือเบื้องต้นของชาวบ้านที่เดือดร้อนเรื่อง
ครับ แมนครับ คนเขาจะว่างการไก่เติบอยู่เลย ครับ ครับ
สวัสดีครับ ดีครับ วันนี้ช่องศักดิ์ นรินทร์จะพาทุกคนมาปฏิบัติการ กำจัดน้ำเสียนะครับที่ไหลออก หน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านนะครับที่ออกมาถนนแล้ว มันเป็นภาพแบบนี้นะครับ ที่ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็ ไม่อยากจะเห็นให้มันเป็นภาพแบบนี้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญมันก็จะมียุงนะครับยุงลายมาไข่ใส่แล้วก็จะมี ลูกยุงนะครับ ปัญหานี้ก็จะเกิดขึ้นทุกหมู่บ้านเลยนะครับ ในทางช่อง ศักดิ์ นรินทร์จะพา มาทำกำจัดน้ำเสียนะครับ กำจัดน้ำเสียที่ ในบ้านเรานะครับเราไม่ต้อง ให้มันไปรบกวนคนอื่นนะครับ น้ำที่เราใช้น้ำ อย่างน้ำเครื่องซักผ้าอย่างน้ำพวกที่เรา ทำภารกิจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากำจัดลงที่ หลังบ้านข้างบ้านก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ที่เยอะก็ได้นะครับใช้ที่ นิดเดียวก็พอแล้วครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวัสดุที่เราจะใช้ ทำนะครับ ก็คือเป็นวัสดุที่เหลือใช้แล้วนะครับที่กะว่าเราทิ้งแน่นอนแล้วครับ คือไม่เก็บไว้แน่นอนนะครับก็คือจะทิ้งแล้วพวกนี้นะครับก็เอานำมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าจะทิ้งแล้วเราก็ให้มันมีประโยชน์นะครับ พอดีผม ได้มาทำบ้านหลังนี้นะครับ กับหลานชายนะครับ เพราะว่าเห็นน้ำเขาไหลออกไป ข้างบ้านเขานะครับ แล้วก็มันเป็นทางเดินนะครับ เพราะว่าถนน ที่ทำไปก็คือเป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านนะครับ แต่พอคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ เห็นแล้วมันเป็นภาพที่ไม่สวยงามแล้วก็มันจะมีกลิ่นเหม็นๆด้วยนะครับบางที ก็ถ้าเราทำแบบนี้แล้วก็จะไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะ ที่สำคัญก็คือจะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันใน เพื่อนบ้านเรือนเคียงด้วยนะครับเพราะว่าปัญหาตรงนี้นี่ผมว่าน่าจะมีกันทุกบ้านนะครับ เรื่องที่น้ำ เสียไหลไปให้ คนที่สูงไหลไปที่ต่ำอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรากำจัดตรงนี้ทุกบ้านทุกหลังคาเรือนกำจัดแบบนี้ก็จะ ตัดปัญหาตรงนั้นไปนะครับ จริงๆก็ อยากจะให้ทำกันทุกบ้านนะครับทำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปบอกเขา ทำแบบนี้เลยเขาก็คงจะ ไม่กล้าที่จะทำเลยนะครับก็ต้องทำเพื่อ เป็นกรณีศึกษาว่าใครจะทำไหม จริงๆมันก็กำจัดได้นะครับ ทุกบ้านทุกหลังคาทำแบบนี้ก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง น้ำเสียออกมานะครับแล้วก็ ทำเสร็จแล้วบ่อนี้ผมจะทำเป็นระบบปิดนะครับ เป็นระบบปิด คือท่อเขาอยู่ด้านล่างนะครับกำลังขุดหาท่อเจอแล้วนะครับก็ เพราะว่าเขาทำบ้าน เสร็จแล้วมันมี ท่อน้ำเสียอยู่ มันอยู่นั่นนะครับด้านล่าง ก็ต้องขุดลงลึกลงไปให้ เลยท่อน้ำเสียลงไปนะครับ เพราะว่าจะให้น้ำไปขังอยู่ด้านล่าง ก็ หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมต้องเอาน้ำลงไปแบบนั้นนะครับ ก็กลัวว่าน้ำที่เราใช้ลงไปมันจะเป็น น้ำเสียน้ำพวกที่มี ตะกอนเคมีหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้ว เครื่องกรองชั้นดีก็คือดินทรายนี่แหละครับ น้ำที่จะลงไปในพื้นดิน จะถูกกรองด้วย ทรายนะครับด้วยดิน ที่เราเอาลงไปนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็นระบบปิดนะครับตัวนี้แปลงนี้ผมจะ บ่อนี้ผมจะทำเป็นตัวทดลองนะครับถ้าปกติผมก็จะทำเป็น เป็นท่อเปิดนะครับ ก็คือเป็น ก็ใส่ท่อเข้าไป เพื่อให้อากาศน้ำไหลลงไป ให้เขามีอากาศดันขึ้นข้างบนนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะลองทำเป็นระบบปิดลองดู แล้วจะมีปัญหายังไง หรือเจอปัญหาก็ต้องมาแก้นะครับ เดี๋ยวจะมาแก้ลงในช่องให้ดูนะครับ แต่วันนี้จะทำระบบปิด สาเหตุที่ทำระบบปิดก็คือใช้ดินปิดกบข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใส่ท่อ แต่ด้านล่างก็ ทำเหมือนที่เคยทำนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำในช่อง ลงไปใน คลิปในช่องนะครับ ผมก็จะมีทำอยู่หน้าบ้านผมมันมีทำอยู่คลิปหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเป็นคลิปแรกนะครับ แต่ก็ จะลองทำบ่อนี้ดูนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ดียังไงเราก็ต้อง มาใส่ท่อให้เขาหายใจนะครับ ให้เขามีอากาศเวลาน้ำไหลลงไป มันจะได้ไหลลง ง่ายนะครับ แต่ถ้าปิดซะเลย แต่ก็จะลองทำดูนะครับ ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม ถ้ามี ปัญหาน้ำมันไม่ไหล น้ำมันยังไหลออกข้างบ้านหน้าบ้านจริงๆ ก็ต้องมาใส่ ท่อเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ จะลองใช้แบบนี้ดูก่อนนะครับ สาเหตุที่ทำระบบปิดก็คือ ด้านบนเราจะปลูกผัก พืชผักสวนครัวก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านบนก็จะเป็นดินกบเหมือนเดิม แล้วก็เดินผ่านไปมาได้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นน้ำเสียที่เรานำมาเก็บไว้แล้วก็ พอทำเสร็จน้ำก็จะไม่ไหลออก ไปถนนนะครับ ไม่ได้ไปรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ ก็ หลายๆบ้านหลายๆหมู่บ้านที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็ลองเอาไป ทำลองดูนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้ งบอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ใช้ ของที่ต้อง ลงทุนอะไรมากนะครับ แต่คุณภาพนี้ ระยะยาวนะครับ คุณก็จะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำออกหน้าบ้านข้างบ้านใครที่มันเป็นน้ำเสียนะครับ ผมเห็นหลายๆหมู่บ้านหลายบ้านก็ที่เขาทำ ที่น้ำออก หน้าบ้านบางทีบางคนก็ให้น้ำออกอยู่หน้าบ้านตัวเอง นะครับ มันเป็นน้ำเป็นขังอยู่แล้วก็ มียุงนะครับไปไข่เป็นยุงลาย พอยุงไปกัดเราก็เป็นไข้เลือดออกนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะตัดปัญหาตรงนั้นไปเลยนะครับ มันจะไม่มีแบบนั้นนะครับ แล้วก็จะสบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าเราใช้น้ำประมาณนี้มันจะล้นมันจะเอ่อไหม ไม่หรอกครับ เพราะว่า พอเราใช้น้ำไปแป๊บหนึ่งอีกหลายชั่วโมงกว่าเราจะมาใช้อีกน้ำที่อยู่ในบ่อก็ แห้งหายไปหมดแล้วครับ ยังไงก็อยากให้ ทุกคนดูคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปทำดูที่บ้านท่านนะครับ สูตรนี้แจกฟรีนะครับ และวันนี้ก็มาปฏิบัติการ ทำให้ฟรีด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นความเดือดร้อนของ บ้านหลังนี้นะครับ ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ของช่องศักดิ์ นรินทร์นะครับ วันนี้มาปฏิบัติการ ทำการทำบำบัดน้ำเสียนะครับ น้ำทิ้งเนี่ย เรากำจัดด้วยตัวเองได้นะครับ พอขุดหลุมเสร็จนะครับ ผมก็จะทำการกรอกน้ำ ก็ขวดน้ำที่ เราใช้ก็ขวดน้ำที่มันเป็น ขวดน้ำอะไรก็ได้นะครับ ที่เราไม่ใช้แล้วก็กรอกน้ำเข้าไปให้เต็มแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เอาลงก้นหลุมนะครับ หลุม แต่ละบ้านก็แล้วแต่ท่านจะ ขุดนะครับ ขุดให้มัน ใหญ่ก็ได้ ขุดให้มันเป็นทรงกลมก็ได้ ทรงเหลี่ยมก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมขุดเป็นทรงเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ความกว้างก็อยู่ที่ ความกว้างก็อยู่ที่70เซนนะครับ70เซนแล้วก็ความลึกก็อยู่ที่70เท่ากันนะครับ จริงๆก็ขุด สัก60คูณ60ก็ได้นะครับ ถ้าใครใช้น้ำไม่เยอะนะครับ ก็อยู่ที่ คำนวณว่าท่านใช้น้ำเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับแต่ถ้าลองขุดบ่อเล็กก่อนก็ได้ครับ ถ้าขุดบ่อเล็กแล้วพอถ้ามันไม่พอ รับน้ำไม่ได้เยอะจริงๆก็ขุด บ่อเพิ่มก็ได้นะครับก็ขุด ต่อมาอีกก็ได้นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น ขวด น้ำลงไปก่อนนะครับ ขวดน้ำแล้วก็ตามด้วยเศษ อิฐนะครับ เศษอิฐเศษปูนนะครับ ที่เรา ทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็โยนลงไปนะครับ ถ้ามันไม่ เศษอิฐไม่เยอะ ถ้าเรามีขวด เราก็ใส่ขวดเข้าไปอีกนะครับ ก็ใส่ขวดน้ำเข้าไปอีกนะครับ ก็ใส่ขึ้นมาให้ เกือบถึงปากนะครับ เกือบถึงท่อน้ำเสียนะ ก็ใส่ลงไปนะครับ ถ้าเราหินเราไม่เยอะนะครับ ถ้าเรามีขวดน้ำเยอะก็ใส่ขวดน้ำลงไปด้วยนะครับ ก็ใส่ขวดน้ำเข้าไปเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเอาหินลงใส่อีก อันนี้ก็ใส่เข้าไปให้มันมาถึงจนถึงท่อน้ำเสียนะครับ
ทำการใส่
แล้วจากนั้นก็เอา
ตะข่ายนะครับ
ผ้าตะแกรงสีเขียวๆนี้ก็ได้นะครับ ที่เรามีใช้
เมื่อ
ในตามบ้านเรานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวกรอง
ก็ตัดแล้วก็คลุมด้านล่างนะครับ แล้วก็ โรยทับข้างบนด้วย หินนะครับ
พอน้ำมาน้ำ
เป็นหินกรวดก็ได้นะครับ เป็นหินพวก
แน่นอน
ภูเขาก็ได้นะครับ
บ่เจอยู่
เพราะตัวนี้จะเป็นตัว
บ่
นี้ของผมมันมีทรายปนด้วยนะครับ แต่เขาก็จะซึมลงด้านล่างนะครับ แล้วก็มีอยู่ ไม่เยอะนะครับ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้ จริงๆก็ถ้ามีเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ของผมมันมีนิดเดียวก็เลยใส่ไปแค่นี้แล้วก็ ใส่ไหลรอง ใส่รองเสร็จแล้วค่อยเอาดินกบด้านบนนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น พอทำเสร็จข้างบนก็จะเป็นที่เรียบนะครับไม่ได้มี เป็นหลุมเป็นบ่อเลยนะครับ มองไม่รู้เลยว่าเป็นบ่ออยู่ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วก็เป็นบ่อน้ำทิ้งนะครับ ที่ไหลออกมาจากห้องน้ำเป็นเครื่องซักผ้า นะครับเป็นน้ำเครื่องซักผ้านะครับที่ไหลออกมาตรงนี้
บ่น้ำลง น้ำฝนบ่ลง
ก็จะตัดปัญหาเรื่องน้ำ ออกไป ถนนนะครับออกไปข้างบ้านนะครับ ก็ทำการกบให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็มองไป ก็เป็นพื้นดินธรรมดานี่แหละครับก็เดิน เหยียบย่ำไปมาได้นะครับ หรือเราอยากจะปลูกผักอะไรใส่ก็ได้นะครับแต่เวลา ที่เราจะ ถ้าเกิดน้ำมันไม่ไหลเราก็ต้องซ่อมแซมนะครับก็ต้องขุดขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ ก็แปลงนี้ก็ลอง ทำเป็นแปลงสาธิตลองดูครับบ่อนี้ ถ้าดียังไงก็ต้อง ทำต่อได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ลองทำดูก่อน ก็ ทำบ่อนี้เป็นบ่อ สาธิตนะครับ ทดลองว่าทำแบบนี้แล้วเขาจะ ดีใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ ถ้าดีไม่ดียังไงเดี๋ยวจะลงคลิป ให้ดูอีกครั้งนะครับ ก็ทำการกบดินให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ FC ทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วถ้าใครอยากจะ คอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
หยังก็ได้ได้ ข้างล่างก็เป็น
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็
ข้างล่าง
ทักมาถามได้นะครับ
ใช้ประโยชน์ได้
ยังไงก็ฝาก ทางช่องศักดิ์ นรินทร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังขาด subscribe อยู่นะครับ ทำคลิปไป
เที่ยมา
7 เดือนกว่าแล้วครับ
ซ่อมบำรุง ดีแล้วขุดมองดีแล้ว
ก็ยังขาด ไม่ถึง1,000 subscribe เลยนะครับ ก็ยังขาดยังเหลืออยู่เยอะครับผม แต่ก็ไม่ท้อครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ
เคยเฮ็ดว่ามันเป็นระบบปิดนะ อย่างมันมีปัญหาแต่ว่าน่าจะบ่มีปัญหา
วันนี้ได้มีโอกาสได้มา
มีปัญหา
ช่วยนะครับ
ตัวนี้บ่เฮ็ดแบบนี้
ชาวบ้านบ้านนี้เขาเดือดร้อนเรื่องน้ำไหลออก
ดินก็สิบ่คงเคง
ถนนนะครับ
แต่ว่าน้ำลงอยู่ได้
แก้ปัญหาให้เขานะครับ งานนี้ก็เป็น ช่วยเหลือกันครับแบ่งปันกันนะครับ ยังไงก็ฝากทางช่องศักดิ์ นรินทร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณและสวัสดีครับ
เอาละ